จะเป็นยังไงเมื่อแม่เสียไปเลยต้องย้ายไปอยู่กับลุงที่สมอลแลนด์หมู่บ้านที่แสนจะอบอุ่นที่นั่นเขาได้พบเจอกับผู้คนที่แปลกๆมากมายและทำให้เขาเองได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกราบสวัสดีครับผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า My Life is a Dog หนึ่งเก้าแปดห้า แอดขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามแอดไปฟังพร้อมๆกันเลยครับอิงเกมาแอดขอเรียกว่าอิงมาเขาเป็นชาวสวีเดนวัยเพียงสิบสองปีเขานั้นอาศัยอยู่กับแม่และอีลิกผู้เป็นพี่ชายพวกเขาอยู่ที่เมืองเล็กๆในสวีเดนอิงมาเป็นเด็กฉลาดและซุกซนตามวัยของเขาและเขายังมีเจ้าตูบเพื่อนซีคู่ใจอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าซิกแกนเขานั้นมักจะพาเจ้าตูบไปวิ่งเล่นสนุกด้วยกันอยู่เป็นประจำวันหนึ่งอีลิกพี่ชายของเขาเกิดอยากเล่นพิเรนเลยจับแท่งมหัศจรรย์ของน้องชายสุดที่รักมายัดเข้าไปในปากขวดแก้วลำบากแม่ที่ต้องมาเอาออกให้อย่างทุลักทุเลอีกอย่างแม่ของพวกเขาก็ป่วยออดๆแอดๆอยู่ด้วยต้องมาเหนื่อยกายเหนื่อยใจอีกแถมต้องมาเลี้ยงลูกลิงจอมซนสองคนนี้เอาซะปวดหัวเลยแม่แทบจะไม่มีเวลาพักเลยครับสองคนพี่น้องมักจะหยอกล้อเล่นกันแบบแรงๆบ้านก็จะกลายเป็นสนามรบไปเลยล่ะครับรกไปหมดแม่ก็ต้องทนลูกๆอยู่แบบนี้บางทีเธอก็โมโหและร้องไห้ออกมาถึงจะดื้อไปสักนิดแต่อิงมาก็รักแม่มากบางทีเขารู้สึกผิดและรู้ดีว่าแม่ก็ต้องการพักผ่อนบ้างและในวันนี้เขาได้ออกไปเล่นนอกบ้านกับสาวสวยคนหนึ่งแถวบ้านด้วยหน้าตาที่ยิ้มหวานของอิงมาบวกกับมีคารมที่ดีพูดไปยิ้มไปจนทำให้สาวน้อยคนนี้เผลอตัวเผลอใจไปแอบสวีทหวานกันพ่อของสาวน้อยเลยเข้าใจผิดว่าแอบมางัดบ้านท้ายกันหรือเปล่าแหมตัวแค่นี้จะงัดกันแล้วหนึ่งอิงมาก็กลัวเลยรีบวิ่งหนีไปหลบอยู่แถวๆกองขยะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงเจ้าตูบน้อยก็ทำท่าทางเหมือนว่ามันจะหนาวอิงมานเลยกะว่าจะก่อไฟเพื่อให้มันหายหนาวไปได้บ้างแต่ไฟก็ดันลามลุกไหม้ไปทั่วพอกลับมาถึงบ้านแม่ก็ถึงกับนอนร้องไห้นี่มันลูกคนหรือลูกลิงกันแน่เนี่ยเรื่องก็ถึงหูคุณลุงแซนเบิร์กญาติฝั่งพ่อของเขาคุณลุงก็รีบตรงปี่มาที่บ้านเพื่อพาทั้งสองคนไปอยู่ที่อื่นในช่วงปิดเทอมหน้าร้อนนี้อิงมาไม่อยากไปเลยครับแต่เขาก็ต้องยอมไปเพราะอีกใจก็เป็นห่วงแม่และรู้ดีว่าตัวเองคงจะหยุดเป็นลูกลิงแบบนี้ไม่ได้หรอกเขาก็ได้ไปลาสาวสนิทแถวบ้านคนนั้นนะครับพร้อมบอกว่าเดี๋ยวพี่จะกลับมานะน้องสาวอย่ารีบไปมีกิ๊กล่ะเขายอมไปกับลุงครับแต่มีข้อแม้ว่าเจ้าตูบแสนน่ารักของเขามันจะต้องไปด้วยซึ่งลุงก็ตอบตกลงไปการไปพักร้อนครั้งนี้สองพี่น้องจะต้องแยกกันรวมถึงเจ้าตูบน้อยด้วยอีลิกจะไปอยู่กับลุงแซนเบิร์กพี่ชายของพ่อส่วนอิงมาไปอยู่กับลุงกันนาพี่ชายของแม่และเจ้าตูบน้อยจะต้องอยู่ที่สถานที่รับเลี้ยงหมาไปพลางๆก่อนทั้งสามคนแยกกันไปคนละที่คนละทางเลยครับอิงมาค่อนข้างเศร้าเพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกของเขาที่ต้องแยกจากครอบครัวเมื่อถึงที่หมายลุงกันนาและป้าก็มารอรับที่สถานีรถไฟทั้งคู่ใจดีมากและเอ็นดูกับอิงมามากๆครับพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านเช่าแชร์เฮาส์เล็กๆแห่งหนึ่ง ร่วมกับคู่รักสองผัวเมียคู่หนึ่งแต่ทุกคนก็น่ารักและอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขครับลุงกันนาก็ดูแลอิงมาดีมากๆครับทั้งคอยเล่าเรื่องตลกให้ฟังจนอิงมามีความสุขและหายคิดถึงบ้านไปเลยเขาเองรู้สึกสนุกสนานกับที่นี่เพราะที่นี่มีแต่คนแปลกๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับทั้งคุณตาอาวินสันที่มักจะเรียกอิงมาให้ลงไปอ่านหนังสือผู้ใหญ่ให้ฟังอยู่เป็นประจำยังมีคุณตาอีกคนที่มักจะปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาทุกครั้งตั้งแต่สมัยหนุ่มๆทั้งๆที่มันก็ไม่ได้พังและรั่วอะไรสักนิดเลยไม่แปลกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับที่เมืองนี้ทุกคนจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำร่วมกันคือเล่นฟุตบอลครับลุงกันนาเองก็ไม่รอช้าที่จะพาอิงมาไปเปิดสนามด้วยสนามฟุตบอลก็จะมีสาวหล่ออยู่คนหนึ่งครับเธอชื่อว่าซาก้าถึงจะเป็นเด็กผู้หญิงแต่เธอแมนมากๆแถมยังเล่นกีฬาเก่งทุกประเภทเลยครับเพื่อนอีกคนที่อิงมาได้สนิทก็คือเจ้าหัวเขียวคุณตาของเจ้าหัวเขียวเนี่ยก็เป็นนักประดิษฐ์ด้วยนะครับเขามักจะทำของเล่นเฟี้ยวๆให้หลานกับเพื่อนๆเล่นกันอยู่บ่อยครั้งอย่างเช่นชั้นลอยของบ้านก็ทำเป็นสนามมวยให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันอีกด้วยลุงกันนาพาอิงมาไปดูโรงงานทำแก้วประจำเมืองชาวบ้านก็ได้โรงงานนี้แหละครับที่มีอยู่มีกินกันอิงมาได้เจอเบอร์ลิสเรียกได้ว่าเธอคือสาวสวยที่สุดในเมืองเลยก็ว่าได้ครับหนุ่มๆต่างพากันหมายปองอยากจะครอบครองตัวเธอขนาดอิงมายังแซวว่าสวยจริงๆนะพี่สาวเมื่อเดินดูโรงงานเสร็จอิงมาก็ขอตัวไปเล่นที่บ้านของเพื่อนหัวเขียวเด็กๆกำลังเล่นชกมวยกันอยู่เลยครับเผอิญว่าอิงมาดันชื่อเหมือนนักมวยคนดังของสวีเดนในสมัยก่อนเพื่อนๆเลยเชียร์ให้ลองลงสนามกับซาก้าดูสักตั้งอิงมาเองก็แสดงฝีมือเต็มที่ครับสองคนงัดบวกกันไปอย่างสูสีจนสุดท้ายอิงมาก็เป็นฝ่ายชนะไปได้ซาก้าประทับใจในลีลาการแย็บหมัดของอิงมามากๆจากที่ตอนแรกดูท่าทีจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นชอบอิงมาขึ้นมาแล้วและอยากเป็นเพื่อนด้วยเลยที่บ้านลุงกันนากำลังสร้างกระท่อมหลังเล็กๆเอาไว้ในสวนและเขาก็ได้ชวนอิงมาให้มาช่วยลุงทำลุงบอกว่าถ้าเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนหรอกมันก็คือของอิงมาเองนั่นแหละเขาถึงกับยิ้มเลยครับหลายวันต่อมาอิงมาไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆเหมือนปกติแต่วันนี้ซาก้าดูจะเล่นเข้ากับเขามากขึ้นแถมตอนจบเกมซาก้าก็ชวนอิงมาไปเล่นต่อที่บ้านซาก้าเปิดปากเล่าความลับของเธอที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนให้อิงมาฟังความลับที่ว่านั้นก็คือตอนนี้เธอเริ่มโตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆแล้วและไอ้บักแตงโมของเธอมันก็เริ่มขยายใหญ่มากขึ้นเธออายมากและกลัวว่าจะไปเล่นอะไรแบบแมนๆเหมือนพวกผู้ชายไม่ได้อีกต่อไปแล้วอิงมาเลยแนะนำว่าให้เอาผ้ามารัดบักแตงโมไว้ไม่ให้มันนูนออกมาแค่นั้นก็หมดปัญหาแล้วง่ายจะตายต่อมาคนแปลกๆที่เมืองนี้ก็ยังไม่หมดนะครับยังมีนักกายกรรมอีกคนหนึ่งถึงจะเล่นไม่เก่งตกลงมาทุกครั้งแต่ก็ยังเรียกเสียงหัวเราะจากชาวบ้านได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับต่อมาที่โรงงานแก้วอิงมาก็เริ่มสนิทกับสาวรุ่นใหญ่อย่างเบอร์ริสเป็นพิเศษมีครั้งหนึ่งเบอร์ริสถูกว่าจ้างจากศิลปินประจำเมืองให้ไปเป็นแบบวาดรูปที่ดูออกจะเป็นศิลปะสุดๆเพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยเธอก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่อยากอยู่กับชายแปลกหน้ากันสองต่อส อง จึงชวนอิงมาไปด้วย อิงมาก็ได้แต่นั่งเฝ้ารอดูอยู่ไกลๆ ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆเลยครับ แถมยังเซ็งมากด้วย เพราะว่าต้องนั่งรอเฉยๆ เสียเวลาเล่นสนุกไปหมดเลย แต่เขาก็เต็มใจทำครับ ลุงกันนาเห็นว่าอิงมาชอบหายไปกับเบอร์ลิสบ่อยครั้ง ก็เลยถามว่าไปทำอะไรกันมาน่ะ เขาเลยเล่าให้ลุงฟัง ลุงนี่ถึงกับไอ้ย่าทำไมไม่บอกลุงตั้งแต่แรก เห็นของดีก็ไม่ยอมมาเล่าให้กันฟังเลย และบอกว่าถ้ารอบหน้าเองช่วยไปดูใกล้ๆได้ไหม ว่ามันเยี่ยมยอดขนาดไหน เป๊ะปึงปังป่ะ แล้วก็มาอธิบายให้ลุงฟังด้วยนะไอ้หลานชายสุดที่รัก อิงมาก็เป็นเด็กที่ดี เชื่อฟังลุงซะด้วยครับ ครั้งนี้เขาทำการปีนขึ้นไปบนหลังคา และคลานไปดูตรงช่องว่าง เพื่อเก็บรายละเอียดทุกอย่างไปบอกลุง แต่จังหวะที่มันเห็นแค่นิดเดียวนี่สิครับ มันไม่พอ ต้องเข้าไปใกล้อีก แต่ดันพลาดกระจกแตกกลางบ้านเลยสิครับ ฮากระจายกันทั้งบ้าน ลำบากเจ้าของบ้านต้องมากวาดเก็บให้ เบอร์ลิสก็นั่งทำแผลให้แล้วก็อมยิ้มไป แหมว่าอยากดูทำไมไม่ขอดูดีๆ จะไปปีนให้มันตกลงมาเจ็บทำไมกัน วันหนึ่งอิงมากำลังช่วยซาก้าจัดการปัญหาเรื่องเก่าๆ ที่บักแตงโมมันบักเอฟขึ้นมาทุกวัน และนั่นมันก็ทำให้ซาก้ารู้สึกชอบอิงมาขึ้นมาซะแล้ว ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งรักเธอ เพราะช่วงเวลาที่เลิกเรียนทุกคนต้องกลับบ้าน รวมถึงอิงมาด้วย เธอเนี่ยถึงกับใจหายไปเลย เพราะอยากอยู่ต่อ เห็นหน้าเขานานๆ ขนาดซ้อมมวยกันอยู่ดีๆ พอได้จังหวะปุ๊บก็เผลอกอดกันซะงั้น เพื่อนๆมาเห็นก็ถึงกับแซวกันยกใหญ่และแล้ววันที่อิงมาต้องกลับบ้านก็มาถึง เขานั่งรถไฟกลับคนเดียวเหมือนเคย กลับไปก็เจอบ้านที่เงียบเหงา แม่ที่เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมี อิงมาก็ได้เล่าเรื่องราวแสนสนุกที่สมอลแลนด์ให้แม่ฟัง และอยากให้แม่ได้ไปที่นั่นด้วยกันสักครั้ง อาการของแม่ก็ทรุดลงไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้อีกแล้ว ลุงแซนเบิร์ตเลยจัดการย้ายแม่ไปที่โรงพยาบาล และพาอิลิกกับอิงมาไปอยู่กับเขาชั่วคราวก่อน ภรรยาของลุงก็ไม่พอใจที่อิงมามาอยู่ที่นี่ ภรรยาของลุงยังบอกกับลุงว่ารีบให้พวกเขาย้ายออกไปได้แล้ว อิงมาที่แอบยืนอยู่ห่างๆ ก็ได้ยินทั้งหมดที่ภรรยาของคุณลุงพูด เช้าวันต่อมาอิงมากับพี่ชายไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล เขาได้คุยกับแม่และถามแม่ว่ามีอะไรที่อยากได้ไหม เขาคิดว่าถ้าแม่ได้ของขวัญอะไรอาจจะหายป่วยก็ได้ แม่ตอบว่าลูกรู้อยู่แล้วว่าแม่อยากได้อะไร ในความหมายของแม่คือเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แม่อยากให้หนูเป็นเด็กดี แม้ในวันที่แม่จะไม่อยู่แล้วก็ตาม แต่อิงมาก็เข้าใจและคิดเอาเองว่าแม่คงอยากจะได้เครื่องปิ้งขนมปัง เพราะที่บ้านเขายังไม่เคยมีแต่อีลิกที่โตกว่าก็เข้าใจความหมายของแม่ และบอกว่าแม่ไม่ได้อยากได้เครื่องปิ้งอะไรพวกนั้นหรอก แม่กำลังจะจากพวกเราไปแล้ว แม่จะเอาเครื่องปิ้งไปทำไม อิงมาไม่ยอมรับเขาใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีไปซื้อเครื่องปิ้งขนมปังเตรียมจะเอาไปให้แม่ แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน แม่เขาได้จากไปซะแล้วหลังจากการตายของแม่ อิงมาถูกส่งตัวกลับไปอยู่กับลุงกันนาอย่างถาวร เขาเสียใจเรื่องแม่มาก แต่ก็ได้ลุงกันนาคอยปลอบใจอยู่เสมอ และกลับมาครั้งนี้ อะไรๆก็เปลี่ยนไปซะหมด ตอนนี้ได้มีผู้เช่าคนอื่น ได้เช่าชั้นล่างของบ้านไปแล้ว และคุณตาอาวินสัน ก็จากไปด้วยโรคชราทำให้คุณยายย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ลุงกันนากลัวอิงมาจะอึดอัดที่ต้องอยู่ในบ้านที่มีครอบครัวอื่นอาศัยอยู่ด้วย เขาจึงอยากให้อิงมาไปอยู่กับคุณยาย ภรรยาของคุณตาอาวินสันแทน อิงมาเสียใจมาก ทั้งๆที่ไม่เคยถามความสมัครใจเขาเลย ยังดีที่มีเบอร์ลิสปลอบใจเขาด้วย ต่อมาลุงกันนาก็ตามอธิบายเหตุผล เขาจึงสบายใจไปได้บ้าง อิงมาขอให้ลุงโทรหาลุงแซนเบิร์ก เพราะว่าเขาอยากให้เจ้าตูบมาอยู่กับเขาที่นี่ด้วย ลุงกันนารู้ดีว่าเจ้าตูบได้โดนวางยาที่บ้านรับเลี้ยงหมาไปนานแล้ว เพราะลุงซันเบิร์กเองที่เป็นคนอนุญาต แต่เขาไม่อยากจะให้อิงมาต้องมีอะไรกระทบจิตใจอีก จึงโกหกไปว่าเดี๋ยวจะโทรบอกให้ หลายวันผ่านไปซาก้ามาดูทีวีที่บ้านของอิงมา แต่อิงมาไม่มีสมาธิดูเลยครับ เขาเอาแต่ถามว่าเมื่อไหร่เจ้าตูบจะมาสักที อิงมาก็ไม่สดใสเหมือนแต่ก่อนเลยครับ ตอนไปเล่นกับซาก้าเขาก็ไม่ค่อยพูดค่อยจา ซาก้าเล่าให้ฟังว่าต่อไปเธอจะมาเล่นแมนๆแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะบักแตงโมของเธอมันเริ่มใหญ่ ยังมีการมาเปิดให้ดูอีก อือหือ แถมยังมาบอกว่าฉันเปิดแล้ว นายก็เปิดบ้างสิมาแลกกัน อิงมาก็ไม่ยอมเปิด ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันหึทะเลาะกันเรื่องบักแตงโมเนี่ยนะ สองคนก็เลยไม่คุยกันไปพักใหญ่ครับ ต่อมาที่โรงเรียนก็มีสาวหนึ่งชวนอิงมาไปงานปาร์ตี้ ซาก้าเห็นที่อิงมากุ๊กกิ๊กกับสาวอื่น ก็ถึงกับหึงจนเป่าขลุ่ยเพี้ยนไปเลยครับ เดี๋ยวเถอะเจ้าชู้แบบนี้ต้องเจอดี พอถึงวันงานสาวที่ชวนอิงมาก็ชวนเขาคุยกันอย่างสนิทสนม และยังพาขึ้นไปดูห้องนอนด้วย ซาก้าที่ได้เห็นเธอจึงรีบตามขึ้นไปขัดขวางยื้อแย่งกันยกใหญ่ อิงมาเห็นดังนั้นก็เลยนึกสนุกคุกเข่าเดินสี่ขาและเห่าเลียนแบบเจ้าตูบเพื่อปั่นประสาทสาวๆทั้งคู่ อืมเพราะอะไรครับเนี่ย จนซาก้าก็เริ่มรำคาญ ก็เลยท้าบวกไฟกันไปเลย อิงมาเองก็ยังกวนเห่าไม่เลิก จนเพื่อนๆคนอื่นหัวเราะล้อเลียนซาก้า เธอโกรธมาก เลยเผลอหลุดปากพูดไปว่าที่ทำเสียงแบบนี้ เพราะรู้แล้วสินะ ว่าเจ้าตูบของตัวเองตุยเย่ไปแล้ว อิงมาเสียใจ ผิดหวังกับคำพูดของเพื่อน ทั้งช็อกทั้งเสียใจ นัวกันไปยกใหญ่ จนอิงมาสะดุดตกลงไป แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากเขานึกเสียใจจึงวิ่งหนีออกไป เขาเข้าไปนอนในกระท่อมน้อย ลุงกันนาก็มาเรียกก็ไม่ยอมเปิดให้ แถมยังทำเสียงเจ้าตูบไม่ยอมเลิก คืนนั้นเขานอนร้องไห้ คิดถึงแม่ขึ้นมากับเจ้าตูบตัวน้อยของเขาที่ได้มีความสุขกันในบ้านหลังเก่า เช้ามาลุงกันนาเข้ามาปลอบใจพร้อมกับเจ้าหัวเขียว พวกเขามาตามให้ออกไปดูนักมายากลด้วยกัน เพราะวันนี้เขาจะถอดทั้งหมดว่ายน้ำท่ามกลางอากาศติดลบโชว์ อิงมาเลยเห็นว่าน่าสนใจ ก็เลยออกไปดูพร้อมกับทุกๆคน เขาก็ได้เหลือบไปเห็นซาก้า ก็ทำให้เขาหายเศร้าไปเลย ส่วนพวกผู้ใหญ่เห็นว่ามันอันตรายเกินไป เลยไปช่วยกันพาตัวนักมายากลขึ้นมา และพาเขาไปผิงไฟ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยครับ ที่ได้เห็นคนในเมืองรักใคร่กลมเกลียวเป็นห่วงเป็นใยกันแบบนี้ อิงมาก็นึกขึ้นได้ว่าชีวิตเขาไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดหรอก ยังมีคนที่แย่ลำบาก มีปัญหามากมายกว่าเขาอีกเยอะ และครอบครัวของลุงกันนา ก็เป็นแบบอย่างที่ดีของหลายๆครอบครัว มีบ้านที่สงบสุข มีเพื่อนๆที่น่ารัก คนในเมืองก็ยังรักช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีอีกต่างหากอิงมาหายเศร้า และพร้อมกลับไปเป็นเด็กที่ร่าเริงแสนสดใสคนเดิม เวลาผ่านไป ฤดูร้อนก็วนกลับมาอีกครั้ง อิงมาอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ซาก้าก็เลิกแต่งตัวชุดผู้ชาย ดูน่ารักสมวัยทีเดียวครับ เด็กๆก็ได้ไปเล่นกระเช้าลอยฟ้าที่คุณตาของเพื่อนหัวเขียวประดิษฐ์ขึ้นมา แม้ว่ามันดูจะยังไม่สมบูรณ์พอ แต่ทุกคนก็ยิ้มหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เป็นภาพที่มีความสุขที่สุดในเมืองที่มีชื่อว่าสมอลแลนด์ อิงมากับซาก้าก็ขยับความสัมพันธ์กันไปอีกขั้น หนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าอิงมาจะต้องสูญเสียแม่และเจ้าตูบน้อยน่ารักไป แต่เขาก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในบ้านที่แสนจะอบอุ่นของคุณลุง และเรื่องเศร้าต่างๆ ก็คอยจางหายไปทีละนิด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ